สวัสดีพี่น้องป้องปาย เบิดซุผู้เบิดซุคนค่ะ บรรยากาศเวลานี้ก็ช่วงบ่ายสามโมงแลงเนาะค่ะ แต่ว่าก็ยังมีแสงแดดท้องฟ้าสดใสอยู่ เตือนใจก็ได้มาหว่านข้าวอีกเป็นรอบสองเนาะค่ะ รอบแรกที่หว่านไปที่ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งหั้นก็บ่เกิดนะคะ <laughs> โอ้ย พ่อบ้านก็เลยต้องมาเอารถไถเดินตาม ไถเองเนาะค่ะ บ่แม่นไถเองดอก คาด คาดเองพอให้ เอ่อ ดิน ดิน เอ่อ อ่อนอ่อนนิ่มนิ่ม เพื่อเพิ่นจะได้หว่านข้าวใหม่เป็นรอบที่สองเนาะค่ะ มาช่วงนี้ก็บรรยากาศแลงแลงแล้วเนาะค่ะ เพราะว่ายามกลางวันก็ร้อนแดดโพด ก็เลยเอาเวลาช่วงบ่ายสามโมงแลงสี่โมงแลงนี่ล่ะ บรรยากาศเป็นตาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยลงมาคาดนาแล้วก็จะคาดแล้วเพิ่นก็จะหว่านเนาะค่ะ บรรยากาศยามแลงก็ดีดีเนาะค่ะ ไอ้จ่อยเลาก็เป็นคนคาดเอง เพราะว่ารอบแรกก็จ้างรถไถส้มเพิ่นมาแล้วล่ะ บัดนี้ก็เลยบ่เกิดก็เลยว่าเออเอารถไถเดินตามเราไปไถเองก็แล้วกัน เพราะว่าเราก็บ่ได้คาดหลาย คาดนิดนิดหน่อยหน่อยแล้วก็หว่านเลยเนาะค่ะ เฮ็ดจั่งใดล่ะมันบ่เกิดเนาะ ก็ได้หาข้าวปลูกใหม่มาหว่าน สองไร่ติค่ะนี่ นี่ นี่ไร่ใต้กันลงมานี่ไร่หนึ่งเนาะค่ะ ไร่นี้เพิ่นบ่คาดเพิ่นว่า อ่า เพราะว่ากำลังดีส่ำนี้เลาว่า ที่เห็นแนมเห็นดำดำนั่นเพื่อนแนมเห็นบ่คะ เพื่อนเพื่อนแนมเห็นบ่ เตือนใจก็ได้หว่าน อ่า ปุ๋ยขี้ไก่ใส่เพื่อปรับสภาพดินเนาะค่ะ หว่านใส่หลายเติบ หยับลงมานี่จักหน่อยเนาะค่ะ เตือนใจก็พาเบิ่ง อ่า พาชมต้นข้าวที่หว่านพร้อมกันหั้นล่ะค่ะ แต่ว่าไร่นี้เพิ่นงอกแล้วเนาะค่ะ กำลังตั้งหน่อ อันนี้ก็จะเป็นข้าวจ้าวเนาะค่ะ ตั้งหน่อเรียบร้อยแล้ว ตั้งหน่อขึ้นอย่างสวยงามเลยนะคะ พู้นน่ะ เกิดดีคักเลยค่ะ เขียวขจีเลยค่ะ แนมไปบริเวณฝั่งนั้นก็จะเขียวโอ้ย
เฮียนขึ้นมาเฮียน
สัตว์เลี้ยงข้อยก็ตามมานำตลอดนะคะ ก็จะลงไปเหยียบข้าวอีกคือเก่าหั้นล่ะ บอกก็บ่ฟัง <laughs> ก็หาย่างเหยียบข้าว ชมข้าวชมหยังคือกันพู้นน่ะ เจ้าเตี้ยข้อย เกิดดีอยู่ค่ะ อันนี้จะบ่ได้หว่านใหม่เนาะค่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา
ไร่ที่หว่านใหม่นั้นเกิดก็บ่ดีก็เลยต้องหว่านใหม่เนาะค่ะ ก็เสียดายเนาะ เพิ่นบ่เกิด เพิ่นบ่มีต้นข้าวออกมาก็ เสียดายเพิ่นก็เลยต้องหว่านใหม่ พาชมบรรยากาศ การหว่านข้าวนาปรัง แล้วก็ชมบรรยากาศยามแลงตะเว็นกำลังตกดิน สวยงามมากนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ จะมีเสียงแทรกซ้อนในการพากย์เสียงเนาะค่ะ เสียงธรรมชาตินำบ้าน รอบบ้านรอบเรือนเฮานี่ล่ะค่ะ <laughs> สัตว์เลี้ยงก็เห่าหลาย พ่อบ้านเพิ่นก็หว่านข้าวจนฮอดค่ำพู้นล่ะค่ะ กว่าจะแล้วเนาะค่ะ เพราะว่า อ่า เตือนใจก็หว่านซอยเพิ่นนิดหนึ่ง เพิ่นเป็นคนหว่านเอง ก่อนกลับบ้านก็พาเพื่อนๆเฮาชมบรรยากาศ ตะเว็นตกดินสวยงามค่ะ สวยงามมากเลย อดที่จะเอามาฝากเพื่อนๆบ่ได้เลยเนาะค่ะ เพราะว่างามขนาด ขอบคุณที่เพื่อนๆที่เขามารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เตือนใจ ชาแนล พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบายค่ะ